ดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะนำตัวอย่างของการทำเลเซอร์นะคะว่าการทำเลเซอร์นะคะทำแบบไหนบ้างนะคะเราก็ส่วนใหญ่นะคะมีคนถามในส่วนของการทำเลเซอร์รุ่น Parker Jotter ค่อนข้างเยอะนะคะว่าเอ๊ะเวลาทำที่ตัวสีเงินนะคะมันจะเห็นชัดไหมนะคะแล้วก็ที่ตรงส่วนสีสามารถทำได้ไหมนะคะวันนี้เราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดทำนะคะแต่ละแบบจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะรุ่นที่เราจะพูดกันวันนี้คือ Parker Jotter Ballpoint Pen นะคะสี Royal Blue นะคะก็เป็นตัวสีออกน้ำเงินสดแบบนี้เลยนะคะซึ่งเป็นตัวรุ่น Jotter Stainless เนี่ยจะเป็นตัว Stainless ทั้งด้ามทั้งในส่วนที่เป็นตัวสีเงินตรงนี้เป็น Stainless อยู่แล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของตรง body ที่เป็นสีสีตรงนี้นะคะจะเป็นสีอ่ามาจนสุดถึงปลายด้ามเลยเขาเรียกว่าสี Royal Blue นะคะสองตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่นเดียวกันนะคะอ่าคราวนี้วันนี้นะคะเราทำตัวอย่างให้ชมนะคะว่าทำชื่อที่ตรงสีเงินแล้วก็ทำชื่อที่ตรงในส่วนของที่เป็น body ตรงนี้นะคะจะได้แบบไหนนะคะอันนี้ก็ลองสามารถชมกันได้นะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะการทำชื่อเนี่ยเขาจะเลือกทำในส่วนของสีเงินเพราะว่าบางตัวเนี่ย body ตรงนี้ไม่สามารถทำได้นะคะตัวรุ่นนี้นะคะทำได้ทั้งสองจุดเลยนะคะแบบนี้แล้วแต่คนชอบถ้าเกิดทำตรงสีน้ำเงินนะคะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวเราซูมดู ก็สวยงามนะคะ อ่าแล้วก็ที่สแตนเลสก็จะได้สีประมาณนี้ก็คืออันนี้ขึ้นอยู่กับคนชอบเลยนะคะก็คือสวยทั้งสองจุดนะคะนี้จุดแตกต่างกันก็ตามที่เราเห็นจากที่ภาพที่ปรากฏตรงนี้นะคะทีนี้ในส่วนของความทนทานเนี่ยเวลาที่เราทำที่สแตนเลสเนี่ยเนื่องจากตัวสแตนเลสเนี่ยไม่มีการเคลือบอะไรมานะคะเวลาที่เราทำเนี่ยแบบนี้เราก็สามารถใช้งานได้นานแล้วก็การใช้งานเนี่ยเวลาที่เราเขียนเราจับแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีส่วนของอ่าตรงมือสัมผัสใช่ไหมคะเราก็สามารถใช้งานได้ทนทานส่วนในส่วนของตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราทำชื่อเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นกว่าแต่อาจจะมีในจุดข้อเสียตรงที่ว่าเวลาที่เราใช้งานเราจะสัมผัสตรงนี้ค่อนข้างเยอะเวลาที่เราสัมผัสบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีการที่สีอาจจะจางลงได้นะคะในส่วนของตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบเลยแต่ว่าเวลาทำชื่อออกมามันก็ค่อนข้างที่จะเด่นแล้วก็สวยอันนี้บางคนแบบว่าเวลาจับไม่อยากได้ให้บังชื่ออยากให้เห็นเราก็เลือกที่จุดตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบให้สีชัดๆเราก็เลือกตรงนี้เพราะฉะนั้นนะคะก็หลังจากที่ดูคลิปจบนะคะก็สามารถตัดสินใจกันได้เลยนะคะว่าเราอยากจะทำชื่อตรงไหนนะคะสำหรับตัวรุ่น Parker Jotter นะคะที่เป็นตัว Stainless ก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ